สวัสดีค่ะ พบกับ Enjoy ในช่อง Enjoy by the way นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Mercedes Benz ค่ะทาง Mercedes-Benz Thailand นะคะ เขาก็จัดกิจกรรมทดสอบให้กับสื่อมวลชนค่ะ และนี่ก็คือ The All New GLA 200 AMG Dynamic นั่นเองค่ะ วันนี้เส้นทางการทดสอบนะคะ ก็จะที่นี่นะคะ อันนี้ก็คือสมุทรปราการนะคะ มุ่งหน้าไปสู่จังหวัดระยองนั่นเองค่ะ จะบอกว่าคันนี้เขาเปลี่ยนใหม่หมดนะคะ ทั้งภายนอกภายในค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้ Enjoy ก็มานั่งอยู่ตำแหน่งคนขับแล้วนะคะ หลังจากที่ผ่านมาเนาะตั้งแต่ออกมาจากศูนย์เตรียมรถใหม่ของ Mercedes-Benz นะคะ
อีกแปดร้อยเมตรชิดซ้าย
ก็ไม้แรกจะเป็น Lucky จาก Lady Di Thailand ขับอ่า
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ต่อมาเป็นพี่นุชจาก
Auto Society ค่ะ
ค่ะ เราก็มาสามคนเหมือนเดิม อาจจะเห็นเราสามคนบ่อยๆ ก็คือเราจะไม่ทิ้งกัน
อย่าเบื่อแล้วนะ
ถ้า ไม่จำเป็นเอาไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ทีนี้มาถึงอ่า
ชิดซ้าย
ตอยขับนะคะ ตอนนี้ขับก็ได้ทดลองโหมดต่างๆ แต่ก็แอบบอกว่าไม่ได้ลองสักเท่าไหร่ เพราะว่าตอนที่เป็นผู้โดยสารเนาะฝั่งฝั่งตรงพี่นุชนั่ง อันนั้นก็คือจะเป็นลักขับเนาะลักก็จะทดสอบให้เราดูว่าถึงสี่โหมดเลยที่ได้ทดลองใช้ อาจจะเป็นเหลือแค่สามโหมดถึงเพราะว่าอีกโหมดหนึ่งนั้นจะต้องแบบปรับแต่งเอาเองเนาะมันก็จะยากต่อการใช้งานสี่โหมดมีอะไรบ้างคะลัก
ใช่ค่ะใช่ individual ก็จะมีตัวโหมด Eco นะคะ Comfort
อ่าฮะนี่ เนี่ยเนาะ
อ่า Sport แล้วก็ Individual นั่นเองใช่ค่ะ
อ่าฮะ อ่าทีนี้โหมดต่างๆอะค่ะ อย่างตัว Eco ก็คือในเรื่องของประหยัดน้ำมันนู่นนี่นั่นเนาะอ่าแต่สมรรถนะเขาก็ยังคงเหมือนเดิม
อือฮึ อ่า อ่าใช่รอบอาจจะต่ำหรือว่าความเร็วอาจจะหนืดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ หนึ่งนิดนึง อ่าฮะมันก็จะสอดคล้องกับเรื่องเชื้อเพลิงเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
อ่า ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บมันก็จะได้ความหวือหวา
อ่าฮะรอบก็จะสูงขึ้นประมาณสองพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่าซอกแซกซิกแซกอ่า ใช่อัตราเร่งแซงแต่อันนี้ก็จะมีผลต่อพลังงานเชื้อเพลิง
อ่าน้ำมันก็จะกินน้ำมันนิดนึง่
อ่า ใช
ใช่
แต่ละโหมดก็จะมีผลหมดเนาะอยู่ที่ว่าคุณใช้งานแบบอ่าแบบไหนในเมืองก็อาจจะเป็น
แต่
eco mode ก็พอเนาะ
จริงๆอ่ะเราก็ eco สามารถใช้ได้ตลอดเลย่
ใช
อ่าเพราะว่าเราก็ขับตามที่กฎหมายกำหนดอ่ะคือ
ใช่
ก็ร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบที่เราใช้กันอยู่นะคะ
เออฮะ
ซึ่งก็ตรงเนี้ย
เร่งแซงได้สบายไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าเขามีแรงม้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้า
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
ถึงจะเป็นเครื่องพันสามก็ตามนะ
อืม
แต่ไม่มีผลกับแบบอัตราเร่งหรือว่าสมรรถนะเนาะในการขับอะไรอย่างนี้เลยอือหือทีนี้ที่รักทดสอบก็มีทั้งบนบุรพาวิถีเนาะที่เราออกจากอ่าที่ส่งรถใหม่ของ
ค่ะ ค่ะ
Mercedes-Benz เนาะศูนย์ส่งรถใหม่ของ
ใช่ค่ะ
Mercedes-Benz บุรพาอ่าบนบุรพาวิถีนี้ก็จะทดสอบเรื่องแรงลม
อ่าฮะ
ก็ไม่มีเพราะไม่ใช่คนอ่อนไหว
ความเงียบใช่ค่ะในเรื่องของ
เออ
noise ที่เข้ามาในรถเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีเนาะด้วยสะพานที่มันค่อนข้างสูง
<laughs> ใช่ อ่าฮะ
นะคะกระแสลมต่างๆเนี่ยคือมันก็ได้หลายๆอย่างทั้งในเรื่องของลมที่เข้าในสู่ช่วงล่างนะคะแล้วก็ในเรื่องของเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสาร
อ่า อือหือ เข้ามา อ่าฮะ
ใช่ค่ะก็ลองทดสอบแล้วในเรื่องของความเงียบนี่คือบอกเลยก็คือไม่ว่าจะรุ่นไหนของเบนซ์เนี่ยก็คือเสียงค่อนข้างเก็บเก็บเสียงภายในดี
ก็ ถือว่า เงียบ อือหือ
อ่าฮะใช่ค่ะก็อาจจะมีบ้างในย่านความเร็วบางช่วงอย่างเงี้ยค่ะที่มีความเร็วที่มีเสียงแทรกเข้า
แล้ว อ่าปกติปกติเนาะจะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้
อ่าใช่ค่ะ
ทีนี้เรื่องของการโคลงที่รักบอกว่าใต้ลมเข้าใต้ท้องอันนี้ก็ถือว่าเขาทำช่วงล่างมาดีเนาะก็อ่าถือว่าเป็น
อือฮึ
standard ของ Mercedes-Benz แหละเนาะก็ก็จะไม่โคลงไม่รู้สึกโคลงไม่รู้สึกปิวไม่รู้สึกอะไรเลยเนาะ
อือฮึ อ่าฮะ พอสีลิง
อ่าฮะ
แล้วก็ลิ้นเบรกสี่ล้อล้อสิบเก้าเนาะ
อ่า ใช่แล้วก็มาในช่วงของมอเตอร์เวย์ก็ขับโหมดสปอร์ต
ใช่ค่ะ ค่ะ
เนาะเพราะว่าก็จะมีช่วงที่เราทดลองเพราะว่า
อ่าฮะ
อ่าเราต้องทดลองอัตราเร่งด้วยอ่าแต่ก็ที่เราขับกันมาก็คือตามกฎหมายกำหนดเนาะแต่จะบอกว่าอัตราเร่งเขาศูนย์ถึงร้อยแล้วนั่นไม่ถึงสิบวิเลยนะคะคัน
อ่าฮะ ค่ะ
ใช่
นี้บอกแล้วถึงว่าเป็นเครื่องพันสาม
อือฮึ
เนาะก็ศูนย์ถึงร้อยก็ไม่ถึงสิบวิค่ะ ทีนี้มาพูดถึงอ่าความสัมพันธ์กันอัตราเร่งดีเกียร์ก็ต้องดีเกียร์กี่
ค่ะ
speed คะพี่นุช
เจ็ด speed ค่ะ
อ่าเกียร์เขาก็จะอยู่ตรงหลังพวงมาลัยเนาะ Mercedes-Benz เขาจะเป็นเกียร์ก้าน
อ่าฮะ อ่าฮะ
อยู่หลังพวงมาลัยจะอยู่ฝั่งขวานะคะฝั่งซ้ายจะเป็นไฟเลี้ยว
หรือว่าอารมณ์อยากเล่น
ครับ
paddle shift
อ่าก็มี
ก็สามารถกดได้
ก็เปลี่ยนได้
นี่ paddle shift ก็จะอยู่หลังพวงมาลัยเช่นกันค่ะ
ใช่ เจ็ด speed ด้วยกัน
ก็ ก็เหมือนที่บอกไปว่าถ้าเกิดเราขับหมดโหมดอ่า eco เหมือนพี่นุชบอกรักบอกจะแซงก็ paddle shift ก็ได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนโหมดสปอร์ตเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช้ได้เลยไว้เร่งแซงนะคะอ่ะเดี๋ยว มาดูความเปลี่ยนแปลงของเขาภายนอกและภายในมีอะไรบ้าง แต่เรานั่งอยู่ภายในห้องโดยสารฉะนั้นขอพูดในห้องโดยสารก่อนเนาะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
ค่ะ
ครับ
อ่าหน้าเริ่มจากตรงหน้าพี่นุชก่อนเลยละกัน อ่าพี่นุชมีอะไรบ้าง
ด้านหน้าของเราก็คือตรงตัวคอนโซลตรงด้านหน้านะคะ เราจะเห็นว่าตรงนี้เขาจะเปลี่ยน แต่ก่อนนี้เป็นสีเทาธรรมดา
อ่า
แต่ตอนนี้เขาเป็นลายค่ะ
อ่าฮะ
มีลวดลาย แล้วก็เป็นรูปดาวที่เป็นโลโก้ของ
อ่า
Mercedes-Benz เข้ามา ตัวนี้นะคะ มันก็คือตัว Ambient Light
อ่า
ถ้าตอนกลางคืนนะ เราสามารถที่จะเปิดเนี่ย
โอ
ไฟของ Ambient Light เขาเนี่ยสามารถได้เปลี่ยนถึง
้
หกสิบสี่ เฉดสีเลยนะคะ
อ๋อแต่ก่อนเนี่ยหกสิบสี่เฉดสีก็จริงแต่มันเป็นเส้นเนาะที่เราเห็นนะ
เส้นเดียว
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะรอบคัน
ก็จะเป็นเส้นนะคะ
นี่เรียกได้ว่าอลังการดาวล้านดวงจริงๆค่ะ มีหลาย
ใช่
เป็นคู่หน้าเนาะส่วนข้างหลังก็จะเป็นเป็นแปลนเป็นเหมือนแผงอาคาตาร่าเป็นแผงกำมะหยี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดวงเลย คู่หน้า อ่า อือหือ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เขาจะมี wireless charge นะ
อ่า
ซึ่งตอนนี้เราชาร์จโทรศัพท์อยู่ แล้วก็โทรศัพท์ตัวนี้นะ
อือฮึ
เราสามารถที่จะต่อเข้ามาที่จอหน้าจอมีเดียได้เลย อันนี้พี่ลองต่อเป็น
อืม
Android Auto
อ่า
อ่
เพราะเราใช้
เราใช้ Android กัน
า
ใช่ เพราะว่าพวกเราเนี่ยใช้ Android กัน
อ่าฮะ
คือรอบนี้ต่อโดยไม่ต้องใช้สายอ่าค่ะ
อ่า
เขาก็รองรับการแบบว่า wireless แล้วนะคะตัว wireless charge ด้วยแล้วก็
อือหือก็สามารถชาร์จไปด้วยแล้วก็เปิดการเชื่อมต่อไปด้วยเนาะ
ใช่เพราะตอนนี้เราก็
เฮ้ยช่วยกันดูทางได้ดิอย่างเงี้ย
กำลังให้ อ่ะนี่ไง
อ่านี่ไง
ขึ้นหน้าจอเลย ก็คือพอ
อ้าว
อ่า
เราเปิด จี พี เอสในในโทรศัพท์เรา
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะ ก็คือ Android Auto ขึ้นมาตรงหน้า
แสดงผล อืมแสดงผลผ่านหน้าจอ
เราบอกว่าจอใหญ่มากละคือไม่ต้องแบบชะโงกมาแบบขยับตัว
จอใหญ่
ใช่ใช่ใช่
เองเพื่อให้ไปดูใกล้ๆเลยนะก็คือนั่งหลังสบายพิงสบายนะคะแล้วก็
นี่ เส้นทางนะคะ
มองเห็นตรงตรงกลางหน้าจอได้ได้ง่ายเลย
ตอนนี้เหลืออีกประมาณ ยี่สิบสาม นาที ยี่สิบสี่กิโลค่ะ
อือฮึ
ก็จะถึงแล้ว
อ่า
เราตั้งไว้ที่โรงแรม Marriott นะคะระยอง
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ที่เราจะไปพักกันคืนนี้
อ่าฮะ
ค่ะแต่หน้าจอแอบแอบกวนนิดนึงอะไรรู้ป่ะเวลาแม่นั่งหลังอะแล้วเราขับเร็วเขาจะเห็นหมดเลยนะเพราะว่าเขาเป็นแผงยาวเลยอะ
อ่าฮะ
ใช่
เนาะเราก็จะแบบขับยากนิดนึงนะถ้าเกิดมีแม่นั่งข้างหลัง
ก็อืม อ่าถ้ามีคนที่คอยคอยเขาเรียกอะไรอะควบคุมการขับขี่แต่ไม่ได้
<laughs> ใช่
โดยคนโดยคน
ขับขี่เอง
เออนี่บอกเลยนะ
โดยเสียงคน
แม่นั่งนะเร็วไปเร็วไปถ้ามีตังค์หรือถูกหวยนะจะทำเบรกไว้ด้านหลังเลยอะให้แม่ไว้เหยียบเอง
เหยียบเบรกปลอม
<laughs> เบรกเบามาเหยียบเองจะได้ไม่ต้องโวยวายว่าแบบเอ้ยเร็วไปนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็
ออโต้อันนั้นเขาเรียกว่า
อ่า
autopilot
autopilot ได้
เพราะว่า
<laughs> สั่งสั่งด้วยอ่ะแล้วสั่งการด้วยเสียงด้วยนะ <laughs> อ่ะพูดถึงสั่งการด้วยเสียงคันนี้เขาก็มีเหมือนกันนะอ่าไม่ใช่แต่แม่สั่งนะคันนี้ก็เราก็สั่งได้หรือว่าไม่งั้นน่ะเราให้แม่สั่งเขาเลยก็ได้อะ
ใช่ สั่งสั่งอย่างเดียวเลย ใช่ อืม เขาเขาเรียกว่า อ่ะเรียกว่าระบบอะไรคะน้องรัก
เออ
เรียกว่าระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เซเว่น นะคะ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดของ
อืม
อืม
ของเขาเองนะคะก็จะมีอัปเดตฟังก์ชันการใช้งานต่างๆมากมายเลย
อ่าฮะ
แต่ที่แน่นอนค่ะ ก็รองรับภาษาได้ถึง ยี่สิบเอ็ดภาษา
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด
โอ้ยยี่สิบเจ็ดภาษา
ใช่
ภาษา
หนึ่งเนี่ยก็มีภาษาไทยอยู่แล้ว
ใช่
โอเค
อ่
แล้วก็คือ
นะลองลอง
า
เขาเข้าใจภาษาเรามากขึ้นนั่นเอง
อ่ะลองลองลองดูได้ค่ะน้องจอย
อืมอ่าเดี๋ยวลองนะเพิ่มเสียงเพลง
นะคะ
นี่เห็นไหมเห็นไหมพอน้องจอยบอกให้เพิ่มเนี่ย
อ่า
คือเสียงเนี่ยมันก็จะ
เขาก็จะขึ้นเรามาเลย
ขึ้นมาเอง
อ่าฮะ
ก็ดูผ่านหน้าจอได้
โอเค
คืออันนี้ก็เป็นอ่าเรื่องระบบความปลอดภัยของเขาอีกอย่างหนึ่งเนาะก็คือเราไม่ต้องไปละสายตาไปเพิ่มเสียงที่หน้าจอหรือที่พวงมาลัยเพราะพวงมาลัยอ่ะมันก็เพิ่มได้แหละเพราะมันเป็น multifunction เนาะ
อือฮึ
ก็จะมีระบบต่างๆ cruise control อะไรที่พวงมาลัยแล้วก็เป็นก้านแบบว่าสปอร์ตเนาะสามก้านอย่างนี้ ทีเนี้ยพูดถึงระบบความปลอดภัยอ่ะ คันนี้ ก็จัดมาเต็มเหมือนกันก็คือระบบ เอ ดี เอ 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 ส ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบเบรกอัจฉริยะเวลาเจอรถเบรกด้านหน้าหรือสิ่งกีดขวาง
ค่ะ
อ่า
เตือนก่อน
อ่าเตือนก่อนเนาะแล้วก็อ่าเป็นระบบ
ช่วย ใช่
ช่วยเบรก
ออกนอกเลนก็มีมาให้
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นมุมอับที่เรา เรียกว่าอ่า
blind spot
blind spot ก็มีมาให้เช่นกันค่ะ
ไลฟ์สปอร์ต
เนาะ
ไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือมือใหม่มาขับเนี่ย่ก็คือสบายใจได้ในเรื่องที่มันช่วยทำให้รถเราเราอะขับรถได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ใช สบายใจได้เพราะว่า อ่าฮะ อ่าใช่ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะว่า The New GLA 200 AMG Dynamic เนี่ยเขาจัดมาให้แบบเต็มๆเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่ารูปโฉมภายนอกภายในที่เปลี่ยนเนาะแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่เพิ่มมามากมาย
อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ลืมไม่ได้ข้างบนข้างบนข้างบนอ่
นี่นี่
แน่
า
อ้าวมาให้แล้ว
ทัชครับอ่าใช้กดปุ่มเดียว
อ่า
มาเลยมาเลย
เลย
อ่า
อ้าวอ๋อเขาชนเข้าหากันนี่
ใช
ใช่
่
อ๋อดีเลยค่ะ
เป็นการแบบ เขาเป็นอ่า panoramic sunroof แบบที่แยกนะคะ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ตัวของตัว
อืม
ด้านหน้ากับด้านหลัง
อ่า
อืม
ห้องโดยสาร
แต่ว่าเขาจะมีตรงกลางนะคอยเชื่อมเพราะว่าเราใช้กันที่กดปุ่มเดียวเลยแล้วปุ๊บเขาก็จะ
อ่าฮะ
อืมปิดหน้าปิดหลัง
หากันเองแบบนี้
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ปิดก่อนเนาะเพราะว่าบ้านเราค่ะเป็นเป็นเป็นเมืองร้อนอ่ะ
อากาศดีมาก
น่าจะไปหาตอนเย็นๆอ่า
อ่า
อ่าฮะ
บรรยากาศตอนเย็นๆแล้วเราค่อยแบบ
แต่ตอนนี้ฝ้าขึ้นแน่
ใช่ค่ะก็ถือว่าแต่ก็คือถามว่าจำเป็นไหมก็ตอนนี้คือหลายๆคนก็ชอบ
ๆ
อือฮึ
เด็กยิ่งบ้านไหนมีเด็กเนี่ยเขาก็จะสามารถชอบ
ชอบ อ่า
ค่ะ
เขาก็ พอเรามีซันรูฟที่เปิดได้เนี่ย
อ่าฮะ
เวลาไปสวนสัตว์ต่างๆ
อ่
อ่าใช่ค่ะ
ที่เขาอนุญาตให้รถเข้าไปได้การให้อาหารสัตว์ผ่านแบบว่า
า
อ่าฮะ
ซันรูฟนี่ก็จะเป็นอะไรที่เด็กชอบ
เด็กก็จะชอบ
ใช
มาก
ใช่
่
ตรงนี้เราขอเสริมในผู้โดยสารตอนหลังบ้าง
อ่าโอเค
ตั๊กเนี่ยก็คือนั่งครบแล้วก็เป็นผู้ขับผู้นั่งตอนหน้าแล้วก็เป็นผู้นั่งตอนหลังนะคะสิ่งที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือในเรื่องของช่องแอร์ปรับอากาศนะคะที่มีมาให้สองช่องตรงนี้นะคะหมุนมันคือปรับได้อิสระนั่นเองนะคะจะหมุนซ้ายหมุนขวาคนฝั่งนั่งทางขวาของรักเนี่ยก็สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้ไล่ลงมาตรงกลางนะคะก็จะเป็นช่องเหมือนแบบอารมณ์แบบวางเศษเหรียญหรือวางอะไรจุกจิกจุกจิกเล็กน้อยตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีช่องนะคะเป็นเหมือนแบบเป็นลิ้นชักเล็กๆนะไว้ใส่สายชาร์จหรือว่าจะใส่อารมณ์เศษเหรียญเศษอะไรตรงนี้แล้วก็จะมี
อ่าฮะ อ่า อือฮะ
ช่องเป็นไทเอ นะคะสองช่องมาให้
อืม
ใช้ซีค่ะ
ใช้สี่
อ่าพูดผิดค่ะ ก็จะเป็นอ่า Type C มาให้สองช่องตรงนี้นะคะแบ่งกันใช้
อ่าฮะนอกจากสองช่องสองอันตรงนี้ก็มีนะ
ใช่
นี
อ่า
ใช่ก็คือถือว่า
่
นี่
รถคันนี้น่ะ
แล้วก็ด้านหน้าก็มีเนาะ
ที่ชาร์จอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว
อือหือนี่โอ้
เจ็ด
แต่
ลึกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอโยตัวก่อนนี่ลึกเลย
เจ็ดที่เจ็ดที่
ลึกมากประมาณข้อศอกเลยค่ะ
อืม
อ่า แล้วก็ปิดห่อไว้อย่างนี้อ่าโอเคอ๋อเปิดก็เปิดตรงนี้นะคะ
อืม
ก็ถือว่าดีไซน์ได้สวยงามนะคะ
อ่า
แล้วก็ในเรื่องของวัสดุหนังนะคะ ที่ผสมอ่าอะไรล่ะจะเรียกว่าอาคันธาราไหม
อาคันธารา
อ่า
กึ่งกึ่งเนาะ
กึ่งๆนะคะ
อืม
ก็ถือว่าทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็ไม่อมความร้อนด้วย
อืม
อันนี้นะก็ไม่ใช่พลาสติกนะเขาก็จะเป็นแบบ
ไม่ใช่
soft touch นะเนี่ย
อ่าใช่ ค่ะ
soft touch ใช่ใช่
แต่ว่ามันก็คือไม่ได้นิ่มมาก
อ่าใช่
ถ้าถ้าคนไม่ได้ลองจับเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นพลาสติกหรือเปล่าแต่นี่เรากดได้นะกดลงไป
กดได้กดได้เป็น soft touch
อ่า อย่างหรือ
ไม่แข็งไม่แข็ง
ใครเป็นคุณแม่นะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะไอโซฟิกนะคะ
อ่าด้านหลังเป็นไง
ก็จะเป็นไว้
เสียบคาร์ซีท
เสียบคาร์ซีทได้นะคะ
อืม
ทั้งสองเบาะเลยทั้งซ้ายและขวา หรือตรงนี้ค่ะก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะบริเวณตรงกลางก็คือมันเป็นรถห้าที่นั่งอะเนาะ
อือหือ
ถ้าจะนั่งสองข้างหลังสองตรงกลางก็ยังสามารถเอื้อมอ่านี้ได้นะคะ เดี๋ยวจะเราจะสาธิตให้ดูนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนปุ่มล็อกตรงนี้นี่ดันเข้ามา นี่นี่เลย
มองไม่เห็นด้านหลังเลย
โอ้
อ่าฮะเราก็
หยิบของหยิบของได้
สามารถเอื้อมหยิบของนะคะท้ายรถได้โดยที่คนขับก็ยังขับรถอยู่นะคะคนนั่งด้านหลังเนี่ยก็สามารถเอื้อมหยิบสัมภาระหรือของต่างๆ
อือหือ
มาได้นั่นเอง
อืม
อารมณ์แบบคุณแม่ลูกอ่อนเนาะ
อืม
ก็คือมีคาร์ซีทอยู่นะคะ ข้างใดข้างหนึ่งหรือจะหยิบเอาของต่างๆนะคะ
อ่าฮะ
ตรงนี้ก็สามารถเอื้อมหยิบได้นะคะ หรือไปเที่ยวแก๊งเพื่อนแก๊งครอบครัวอะไรตรงนี้
ค่ะ อ่าด
ก็สามารถหยิบของหยิบขนมอะไรตรงนี้ได้จากเบาะหลังโดยที่ไม่ต้องจอดรถไปเอานั่นเองก็
ี อืม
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 ช่วยนะคะ ให้ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นไม่ไกลก็
อืมอืม
แบบเก็บแค่นี้แค่นี้เองนี่ค่ะ ถือว่าออกแบบได้ดีเลยทีเดียว
ใช่
นะคะ
อ่านี่ไวเลสมาพูดมาขอพูดเสริมอันนี้นิดนึงเนาะไอตัวชาร์จนอกจากจะมีจุดตรงนี้แล้วข้างหลังที่รักบอกแล้ว
ค่ะ
ข้างหน้าเขาก็มีนะคะเนี่ยเป็น wireless charger อ่า แป๊บดูการตอบสนองเร็วมาก
อืม
วางปุ๊บชาร์จปั๊บวางปั๊บชาร์จปุ๊บน่ะอันนี้ก็ยังมี
อืม
Type C มาให้อีกนะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย power outlet อีกทั้งหมดอะถ้านับรวมๆอะ
Power outlet
เจ็ดจุดที่สามารถชาร์จแบตได้ บางคนมีแบบ
อย่าอ้างนะแบตหมด
ไม่ไม่อ้างอ้างไม่ได้แบตหมดนะห้ามอ้างแบตหมดนะที่บ้านโทรมา
<laughs>
ลืมเอาสายมาได้ไหมลืมเอาสายมาอ้างได้ไหม
อ้างแบตหมดไม่ได้นะ อ้างแบตหมด อ้างแบตหมดเราไม่กลัวหรอกบางคนมีสองสามเครื่องเนาะเออเอามา
อ๋อ
เออ
สองสาม
ก็
ไม่ได้
เครื่องอย่าง
ชาร์จให้
หมายถึง
เงี้ย
เต็มไปเลยเครื่องเล่นเกม
ไม่ได้หมายถึงใครเนาะ
เออ
ไง
เออไม่ได้หมายถึงใครพูดลอยๆ
อีกเครื่องเล่นเกมอีกเครื่องเล่นเครื่องหลักเครื่องหลัก
พูดลอยๆพูดลอยๆถ้าก่อนเข้าบ้านก็จะคุยอีกเครื่องนึง
อ่าฮะ
อืม
อ่าเข้าบ้านแล้วก็จะเป็นอีกเครื่องนึงอย่างเงี้ยพูดลอยๆไม่ได้ว่าใครไม่ได้ว่าใคร
อ๋อ อืมใช่
ค่ะ
เนาะ
บอกว่าบอกว่าลืมเอาสายมาก็ไม่ได้เพราะว่าเรามี wireless charge ไม่ต้องใช้
อ่าฮะ
อืมใช่นะ
สาย นอกจากคุณไม่ได้ใช้โทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟนอะ
อ่าฮะ
ที่เป็นรุ่นเก่ามากๆอ่ะนั่นแหละ
อ่
อือฮึ
ถึงจะแบบว่าใช้ใช้ไม่ได้เนาะ
า ใช้ไม่ได้อ่าฮะ
อ่าฮะ อยากเดินดูข้างนอกแล้วว่าเหลือกี่โล
เหลืออีกสิบห้า
เหลืออีกแค่สิบห้ากิโล
อ่า
อ่าเดี๋ยวซิงให้เดี๋ยวใส่โหมดสปอร์ตเลยไปพร้อมยัง
ไปเลย
ค่ะหลังจากที่เราทดลองขับกันมาแล้วจากกรุงเทพเนาะก็มาถึงระยองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมรอบคันกันนะคะ กับเจ้าคันนี้ค่ะ The New GLA 200 AMG Dynamic นั่นเองค่ะ ภายในดูกันไปแล้วว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เดี๋ยวมาดูภายนอกกันค่ะ เริ่มเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือกระจังหน้านะคะ เขาบอกว่าเหมือน วี แปด เลยค่ะ ก็คืออลังการดาวล้านดวงค่ะ โลโก้ Mercedes-Benz ใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงกลางก็ประดับประดาด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็มี dot เป็นดวงดาวค่ะ เป็นหกเหลี่ยมเนาะ ก็สะท้อนสัญลักษณ์ของดวงดาว Mercedes-Benz นั่นเองค่ะ ถัดมาชายล่างก็จะตัดด้วยเป็นโครเมียมนะคะ แล้วตรงนี้ก็เพิ่มความสปอร์ต ก็คือเขาบอกแล้วว่าเป็น เอ เอ็ม จี ค่ะ ก็เลยจะเป็นสไตล์นี้นะคะ ไฟรมดำค่ะ เนาะโคมไฟก็จะรมดำก็จะดูหรูสไตล์ Mercedes-Benz เช่นกันค่ะ ถัดมาเดี๋ยวไปดูล้อกันค่ะ เดิมล้อแม็กเขาเป็นล้อธรรมดาไม่ได้รมดำนะคะ แต่รุ่นนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เขาจะเป็นแม็กรมดำมาให้ด้วย ก็เป็นสี two-tone ค่ะ ระหว่างสีสีบรอนซ์เงินเนาะกับสีดำ แล้วก็ที่พิเศษก็คือตัวเก่าไม่มีนะ แต่ตัวนี้มีค่ะ ดิสเบรกเขาเพิ่มคำว่า Mercedes-Benz มาให้ค่ะ เขาบอกว่าน่าจะดูสปอร์ตขึ้นกว่าคันเดิมเนาะ อันนี้ก็ใส่มาให้เช่นเดียวกันค่ะ ล้อเท่าเดิม สิบเก้า นิ้วนะคะ ถัดมาข้างบนเหมือนที่บอกไปก็คือหลังคาซันรูฟเนาะ เราเปิดให้ดูข้างในไปแล้ว แล้วก็มี rack หลังคาตรงนี้นะคะ อันนี้เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างเลย อ่า ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ฝาถังก็จะเปิดด้านนี้นะคะ อันนี้รองรับ อี แปดสิบห้า ค่ะ ก็เติมตรงนี้เนาะ นี่ง่ายได้ แล้วก็ด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายก็จะรับกับกระจังหน้าด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็แอบมีโครเมียมตกแต่งให้อยู่นะคะ ชายล่างด้วยนี่ตรงท่อเนาะ ก็จะเหมือนเป็นท่อคู่ค่ะ ก็ตกแต่งมาให้เป็นสไตล์ เอ เอ็ม จี ของ Mercedes-Benz อยู่แล้ว แต่ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือฝาท้ายเขาคลิปได้ด้วยนะ นี่เป็นไง อ่า แล้วก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าง Enjoy อย่างเงี้ยค่ะ มันสูงไปใช่ไหม เราสามารถล็อกได้นะ นี่ เอาแค่นี้พอ เนาะ และอันนี้ก็คือสำหรับคนที่แบบว่า คนอาที่บ้านเราอาจจะแบบมีทั้งสูง มีทั้ง ต่ำ มีทั้งอะไรเงี้ย ก็สามารถล็อกได้เลยค่ะ แล้วก็มาดู อันนี้เขามีม่านปิดสัมภาระให้ด้วยนะคะ ห้องสัมภาระ แต่สามารถถอดออกได้นะคะ เพิ่มความเป็นระเบียบก็คือปิดไว้ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้ดูแบบไม่รกเนาะ มองจากข้างในออกมา และนี่ค่ะ ความจุห้องสัมภาระเขา อัดแน่นค่ะ นี่กระเป๋าเดินทางเราไซส์เดียวกันนะคะ สามใบ ตรงนี้ก็ยังเหลือนะคะ แล้วก็มีใบเล็กนี้อีก และด้านข้างค่ะ สองฝั่ง อันนู้นจะกว้างกว่าหน่อยเนาะ เผื่อเป็นแบบว่า ใส่ของขวดน้ำแก้วน้ำ หรือเวลาเราไปซื้ออะไรที่มันจะหกได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ไว้ในนี้ได้ เขาก็จะมีตัวรองรับเนาะ อันนี้มีอะไรไหมเอ่ย ขอแอบดูก่อนนะโอ้ยอันนี้เปิดได้นะ แต่พอดีติดกระเป๋าเนาะ เดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูวันหลังละกัน ก็ไม่น่าจะมีอะไร น่าจะเป็นเหมือนแบบว่าที่ใส่สำหรับเครื่องอุปกรณ์ความช่วยเหลือต่างๆ ประมาณนี้ค่ะ เมื่อกี้ตอนที่เรารีวิวด้านในเราจะเห็นว่าเนี่ยค่ะ ถ้าสังเกต นี่จะมีอันนี้เนาะที่เขาสามารถทะลุได้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะไปทำให้ดูแป๊บนึง นี่มาแล้ว จะเอ๋ เนี่ยค่ะ ที่บอกว่าเนี่ยเราสามารถหยิบได้เลยค่ะ สมมติว่าใครมีน้องมีเด็กอะไรหยิบได้เลยนี่ ง่ายง่ายได้ไหมคะอ่า เดี๋ยวปิดไว้อย่างเดิมดีกว่า อันนี้ก็คือใช้งานกันให้ดูแบบ เห็นเห็นเลยค่ะว่ามันใช้งานไม่ยากแล้วก็สะดวกสบายเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากหยิบของในห้องโดยสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถผ่านช่องนี้ได้เลยนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวปิดก่อน อ่ะเดี๋ยวคลิกเซ็นเซอร์ให้ก็ได้ค่ะ อ่า อันนี้เปิดไปหนึ่งรอบ เมื่อกี้เราไปล็อกเขาเนาะ อ่า อันนี้ปิดค่ะ เป็นไงฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันบ้าง ว่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี แล้วก็ อ่า เป็น หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านั้น หน้าตาเขาจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ อ่าโครงเขาก็ที่เปิดจะอยู่ด้านขวานะคะ ฝั่งคนขับใต้ คอนโซล ขออนุญาต นี่ค่ะ แล้วเขาก็เป็นระบบโช้คค่ะ ไม่ต้องมายืนไม่ต้องมาค้ำอะไรค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของเครื่องยนต์ The New GLA 200 AMG Dynamic ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เทอร์โบค่ะ ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ และท่านไหนที่สนใจนะคะ The New GLA 200 AMG Dynamic คันนี้นะคะ ก็สามารถไปชมหรือไปทดลองขับได้ที่โชว์รูม Mercedes-Benz ทั่วประเทศนะคะ วันนี้ Enjoy by the way ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กดติดตามให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย